เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ชายแดนเดือดปุดๆ พี่ไทยโดนย่ำกับระเบิดเป็นรายที่ 7 แต่กลับโดนเพื่อนบ้านป้ายสีหน้าด้านๆ ว่าเรายิงพลเรือนเขาตาย บอกเลยว่างานนี้มีเรื่องยาว แม่ทัพภาค 2 ลงพื้นที่เอง สั่งเตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุด ลั่นวาจา แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็ไม่ให้ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาโอดโอยว่าเหนื่อย แต่ปากบอกพร้อมบวก แถมมีนักวิเคราะห์สายมโน ปั่นข่าวว่าทหารไทยทะเลาะกันเอง ตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาฉีกกระชากทุกหน้ากาก แฉทุกความจริงให้รู้กันไปเลย เปิดฉากเดือด เมื่อพี่ไทยโดนก่อน แต่โดนงอแงใส่ เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาเกาะติดสถานการณ์ร้อนระอุชนิดที่ว่าประหลอดแทบแตกกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาของเรานี่แหละครับท่าน เรื่องมันเริ่มมาจากไหน เริ่มมาจากที่ทหารหาญของเรา ลูกหลานไทยแท้ๆ ต้องมาสังเวยร่างกาย เหยียบกับระเบิดที่ใครก็ไม่รู้เอามาฝังไว้ เป็นรายที่ 7 แล้วนะครับ ย้ำว่ารายที่ 7 ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะพ่อคุณ ถามว่าเจ็บไหม เจ็บสิครับ ถามว่าแค้นไหม มันก็ต้องมีกันบ้าง แต่ยังไม่ทันที่เราจะได้รักษาแผลใจกันเลย ฝั่งเพื่อนบ้านตัวดี ไอ้เพื่อนรักของเรานี่แหละครับ ก็รีบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ออกมาป่าวประกาศก้องโลกว่า ทหารไทยใจร้าย ยิงพลเรือนเขมรตายหนึ่ง เจ็บอีกสาม โอ้โห ฟังแล้วอยากจะดีดกีตาร์ใส่หน้า พลิกลิ้นกันหน้าด้านๆ แบบนี้เลยเหรอ หลักฐานก็ไม่มี ใครเห็นก็ไม่รู้ แต่ป้ายสีใส่เราก่อนเลยว่างั้น มันน่าโมโหไหมล่ะครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่ากองทัพไทยเราไม่ได้นิ่งเฉย ไม่ได้เป็นพระอิฐพระปูนที่จะยอมให้ใครมาหยามกันง่ายๆ ล่าสุดพลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์ แม่ทัพภาค 2 ท่านลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยครับ บินตรงไปที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารี ไปให้กำลังใจลูกน้อง ไปดูสถานการณ์ด้วยตาตัวเอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วท่านพูดว่าอะไร ท่านไม่ได้พูดหวานๆ นะครับ ท่านสั่งลั่นกองทัพเลยว่า ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด ทุกตารางนิ้วต้องสอดส่อง ทุกความเคลื่อนไหวต้องจับตา การข่าวกรองต้องทำงานเป็นสองเท่า สามเท่า และที่สำคัญที่สุด ให้หน่วยดำรงสภาพพร้อมรบสูงสุด ได้ยินชัดไหมครับ พร้อมรบสูงสุด นี่ไม่ใช่การซ้อมรบนะ นี่คือการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์จริง ที่อาจจะปะทุขึ้นได้ทุกวินาที ท่านแม่ทัพยังย้ำอีกว่า การปฏิบัติงานทุกอย่างต้องรอบคอบที่สุด ความปลอดภัยของกำลังพลและพี่น้องประชาชนคนไทยต้องมาก่อน และปิดท้ายด้วยประโยคสุดคลาสสิกที่ฟังแล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีด จะดูแลผืนแผ่นดินไทย ไม่ให้เสียแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว ชัดเจนนะครับ นี่คือการประกาศจากกองทัพภาค 2 ว่าเราพร้อมปกป้องอธิปไตยของเราอย่างเต็มที่ ไม่มีการยอมถอย ไม่มีการเจรจาบนความเสียเปรียบ ใครหน้าไหนที่คิดจะลองดี คิดจะมาแหยมกับอธิปไตยของไทย ก็ลองดู บอกเลยว่าถ้ามาดีก็ดีตอบ แต่ถ้าร้ายมาก็เตรียมตัวเจอของจริง ไอ้ที่กล่าวหาเราลอยๆเนี่ยเตรียมหลักฐานไว้ให้ดีๆเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่พอถึงเวลาจริงๆ แล้ววิ่งหางจุกตูด มันจะดูไม่จืด ตอนนี้บรรยากาศมันมาคุ มันอึมครึม เหมือนพายุกำลังจะเข้า ใครที่คิดจะจุดไฟเล่น ก็ระวังไฟจะเผาตัวเองก็แล้วกัน
นักรบภาคประชาชน ไม่กลัวตายแต่กลัวไม่ได้เกี่ยวข้าว ตัดภาพจากระดับบิ๊กๆในกองทัพมาดูที่ภาคประชาชนคนเดินดินกันบ้างครับ ที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี สมรภูมิเก่าที่เคยนองเลือดมาแล้วในอดีต วันนี้จิตวิญญาณนักสู้ของคนไทยมันกลับมาลุกโชนอีกครั้ง ผู้นำชุมชนระดมพล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ ที่เราคุ้นเคยกันดีกว่า 20 ชีวิต นักรบเสื้อกั๊กที่หัวใจทำด้วยเหล็กกล้า พวกเขารวมตัวกัน ประกาศลั่นทุ่งว่าไม่กลัวตาย เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ให้พี่น้องประชาชนได้อุ่นใจ นี่แหละครับหัวใจของคนไทย เวลาบ้านเมืองมีภัย เราไม่เคยทิ้งกัน ไม่เคยปล่อยให้ทหารสู้เพียงลำพัง แต่พี่น้องประชาชนนี่แหละ คือปราการด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุด เขากำชับกันเองเลยนะครับว่า ถ้าเจอเหตุการณ์ผิดปกติ ห้ามส่งรูปในไลน์เด็ดขาด เพราะกลัวภาพหลุด กลัวการตีความผิดๆ นี่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าเกมและความรอบคอบของพวกเขา ให้รีบโทรแจ้งผู้บังคับบัญชาโดยตรง ชุดกำนัน ผู้ใหญ่บ้านออกตรวจตรายามค่ำคืน สร้างความมั่นใจให้ชาวบ้านว่า พวกเรายังอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ทิ้งไปไหน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่นักรบภาคพลเมืองเหล่านี้กังวลใจมากที่สุด มันไม่ใช่ความตาย ไม่ใช่กลัวการปะทะ แต่สิ่งที่พวกเขากลัวจนตัวสั่นคือ กลัวชาวบ้านจะไม่ได้เกี่ยวข้าว โอ้โห ฟังแล้วมันจุกอก ข้าวที่ปลูกมากับมือ หว่านไถมากับแรงกาย รอวันเก็บเกี่ยวเลี้ยงปากท้อง กลับต้องมาเจอสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ ชาวบ้าน 30-40% ยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จ ต้องมารีบเร่งเกี่ยวกันทั้งวันทั้งคืน เพราะกลัวว่าถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมาจริงๆ ข้าวในนาจะเสียหายหมด นี่แหละครับความเจ็บปวดของสงคราม คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือชาวบ้านตาดำๆ ที่ไม่รู้อีโหน่เน่ และยิ่งไปกว่านั้นครับ มีข้อมูลจากเพจสายข่าววงในอย่างมังกรซ่อนตัว เขาโพสต์ข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยว่า สถานการณ์มันตึงเครียดของจริง มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ไทยของเราไปเจอกับกลุ่มที่คาดว่าจะเป็นเขมรแดง หรือทหารบ้าน แต่รอบนี้ยังคุยกันรู้เรื่อง เจรจากันได้ อีกฝ่ายเลยยอมถอยกลับไปโดยไม่มีการปะทะ ถือว่าโชคดีไป แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่เราต้องไปเผชิญหน้ากับอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ใช้ชื่อย่อว่า BHQ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไรของมัน แต่ไอ้กลุ่มหลังนี่ท่าทีมันต่างกันลิบลับเลยครับ แสดงท่าทีแข็งกร้าวสุดๆ ไม่มีการเจรจา แถมยังพูดจาท้าทายข่มขู่ทหารของเราอีกว่า ให้ระวังให้ดี อาจจะเจอกับระเบิด แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น จะไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น ฟังมันพูดสิครับ มันกวนประสาทไหมล่ะ นี่มันคือการข่มขู่กันชัดๆ เหมือนกับจะบอกเป็นนัยๆว่า ไอ้ระเบิดที่พวกมึงเหยียบน่ะ ฝีมือพวกกูนี่แหละ แล้วเดี๋ยวมึงจะเจออีก สถานการณ์ตอนนี้มันเลยน่ากลัว และต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด เพราะเราไม่รู้เลยว่าไอ้กลุ่มติดอาวุธลึกลับพวกนี้มันคือใคร แล้วมันจะเล่นนอกเกมอีกเมื่อไหร่
เสียงจากฝั่งเขมรเหนื่อยเป็น แต่ถ้าสั่งมาก็พร้อมบวก เอาละครับ หลังจากฟังเรื่องราวฝั่งไทยจนเลือดรักชาติมันพลุ่งพล่านกันแล้ว เราลองข้ามไปฟังเสียงจากฝั่งกัมพูชากันบ้างว่า ตอนนี้เขารู้สึกนึกคิดอะไรกันอยู่ จะได้ไม่หาว่าเราเอาดีเข้าตัวฝ่ายเดียว แต่ฟังแล้วก็ช่วยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวประจำพื้นที่ชายแดนรายงานตรงกันเลยครับว่าบรรยากาศฝั่งนู้นก็ตึงเครียดไม่แพ้กัน มีการเคลื่อนไหวกำลังพลกันให้ว่อนไปหมด ล่าสุดมีทหารกัมพูชานายหนึ่งออกมาเปิดใจ หรือจะเรียกว่าออกมาโอดครวญก็ไม่ผิด ถึงสภาพความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ หลังจากต้องเตรียมพร้อมรบตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาบอกว่าตัวเขาและเพื่อนทหารอีกจำนวนมาก ต้องอยู่ในภาวะพร้อมรบอย่างเข้มงวดทุกชั่วโมง แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีคำสั่งอะไรลงมาสักที ได้แต่รอ รอ แล้วก็รอ ซึ่งการรอนี่แหละครับที่มันบั่นทอนจิตใจและสร้างความกดดันมหาศาล แถมที่เจ็บจี๊ดไปกว่านั้น ทหารเขมรนายนี้ยังออกมาตอบโต้กระแสดูหมิ่นจากคนบางฝ่าย ซึ่งก็น่าจะหมายถึงคนในประเทศเขาเองนั่นแหละ ที่กล่าวหาว่าพวกเขาไม่ทำงาน นอนรอแต่ข้าวกินแหมโดนด่าแบบนี้มันก็จี้ใจดำเหมือนกันนะ เขาก็ได้สวนกลับไปว่าทุกขั้นตอนมันต้องทำตามคำสั่ง จะให้บุกสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง ก็ถือว่ายังมีวินัยอยู่บ้างมั้งนะ ความตึงเครียดที่ยืดเยื้อนี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงถึงเกษตรกรชาวกัมพูชาไม่ต่างจากฝั่งไทยเลยครับ ข้าวสุกเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนา แต่ไม่สามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวได้ เพราะต้องอพยพหนีตาย หรือไม่ก็ต้องเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ร่วมกับฝ่ายทหาร เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเริ่มก่อน ใครจะถูกใครจะผิด คนที่รับกรรมเต็มๆก็คือประชาชนตาดำๆทั้งสองฝั่งนั่นแหละ แต่คุณผู้ชมครับ ฟังให้ดีๆนะครับ แม้ปากจะบ่นว่าเหนื่อยบ่นว่าท้อแท้เจ็บปวดทางจิตใจ แต่ทหารกัมพูชานายนี้ก็ทิ้งท้ายประโยคเด็ดเอาไว้ว่า หากได้รับคำสั่งให้ปะทะกับฝ่ายไทย พวกเขาจะไม่ลังเล และไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อย โอ้โห
มาเหนือเมฆ พร้อมให้เหตุผลสุดหล่อว่าเป็นการปกป้องชาติและประชาชนของตน ฟังแล้วเป็นไงครับ เหนื่อยก็ส่วนเหนื่อย แต่ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งลั่นไกเมื่อไหร่ ก็พร้อมบวกทันที แสดงให้เห็นว่าเชื้อเพลิงแห่งความขัดแย้ง มันพร้อมจะลุกโชนได้ทุกเมื่อ ขอแค่มีคนโยนไม้ขีดลงไปเท่านั้นแหละครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เพราะอารมณ์มันพาไปได้ง่ายเหลือเกิน และทางการไทยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังติดตามทุกเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านี้
เกมปั่นสมอง เมื่อนักวิเคราะห์เขมรแฉหรือมโน มาถึงช่วงไคลแม็กซ์กันแล้วครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิด และเสียงโอดครวญจากทั้งสองฝั่ง ทีนี้เราจะพาไปดำดิ่งสู่สงครามอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือสงครามข่าวสารหรือ Information Warfare ที่ฝั่งกัมพูชากำลังเล่นเกมปั่นประสาทเราอย่างเมามัน สื่อกัมพูชาอย่าง Khmer Post รายงานข่าวใหญ่โตเลยครับ ว่าเหตุการณ์ที่พลเรือนเขาเจ็บ3ตาย1เนี่ย เป็นเพราะกองทัพไทยโจมตีหมู่บ้านเปยจันของกัมพูชา และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ พวกเขาเรียกการกระทำนี้ว่าเป็นอาชญากรรมสงครามเลยทีเดียว โอ้โห ใช้คำแรงซะด้วย แถมยังอ้างไปอีกว่า เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยไประงับข้อตกลงสันติภาพบางอย่าง ซึ่งเราก็งงว่าไปทำตอนไหนวะ แต่ที่พีคยิ่งกว่าพีคคือ การอ้างความเห็นของนักวิเคราะห์การเมืองนิรนามฝั่งกัมพูชา ที่วิเคราะห์สถานการณ์ได้ล้ำลึกชนิดที่ว่าเชอร์ล็อกโฮมส์ยังต้องเรียกพี่ เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่า 1. ความขัดแย้งนี้จะไม่มีวันจบง่ายๆเพราะอะไร เพราะการเมืองภายในประเทศไทยกำลังร้อนแรงก่อนการเลือกตั้ง เขาโยงว่าทหารไทยเรากำลังใช้ความขัดแย้งชายแดน เป็นเครื่องมือแย่งชิงอำนาจกันเอง ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วง คือจะบอกว่าทหารไทยเราแตกคอกันเอง แล้วมาสร้างเรื่องที่ชายแดนเพื่อดิสเครดิตกันเองเนี่ยนะ คิดได้ยังไง 2. เขาอ้างว่ากองทัพไทยมีความขัดแย้งภายใน มีการพยายามยึดอำนาจ ปลดทหารรุ่นเก่าๆออก แล้วการที่ยังคงโจมตีกัมพูชาอยู่เนี่ย ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือการยั่วยุให้กัมพูชาแก้แค้น เพื่ออะไร เพื่อที่ทหารไทยในภูมิภาคจะได้มีเหตุผลในการทำสงครามต่อไป โอ้โห ทฤษฎีสมคบคิดระดับจักรวาล 3. กรณีทุ่นระเบิดที่ทหารเราเหยียบ เขามองว่าเป็นฝีมือของไทยเอง ที่สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อกล่าวโทษว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งก่อน บ้าไปแล้ว มีใครที่ไหนจะยอมให้คนของตัวเองขาขาด เพื่อสร้างสถานการณ์บ้าง มันต้องสมองกลวงขนาดไหนถึงคิดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ และที่เด็ดที่สุดคือ เขาบอกว่าที่ไทยทำแบบนี้ เพราะไทยพยายามจะขยายความสัมพันธ์กับจีน ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาค ซึ่งมันไปสร้างความกังวลใหญ่หลวงให้กับกัมพูชา แหม พอเราจะเจริญสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ก็หาว่าเราจะไปรังแกเขาซะงั้น ตรรกะป่วยๆ แบบนี้ก็ได้เหรอ นักวิเคราะห์สายมโนคนนี้ยังแนะนำรัฐบาลกัมพูชาอีกนะครับว่า ให้อดทนไว้ ให้รีบไปฟ้องศาลโลก ฟ้อง NGO ฟ้องสหรัฐ ฟ้องจีน ฟ้องอาเซียน คือฟ้องแม่งให้หมดทุกอย่าง และในระหว่างนี้ก็ให้ปกป้องพลเรือนให้ดีที่สุด แต่ถ้าไทยยังคงไม่หยุดทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์ กัมพูชาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะใช้อาวุธหนักตอบโต้ เห็นไหมครับ นี่คือเกมปั่นสมองที่เขาพยายามสร้างเรื่องราวให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ และสร้างภาพให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าหนังคนละม้วนของจริง ใครพูดจริง ใครปั่นเรื่อง แล้วศึกครั้งนี้จะจบลงที่การเจรจาหรือเสียงปืน ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ที่กัมพูชากำลังภาวนาให้เกิดขึ้นทุกลมหายใจ หากการปะทะยังคงยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ มีการสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีภาพพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตหลุดออกไป ไม่ช้าก็เร็ว ตำรวจโลกก็จะถูกกดดันให้ต้องลงมาเป่านกหวีดหยุดเกม โต๊ะเจรจาจะถูกตั้งขึ้น โดยมีมหาอำนาจเป็นประธาน และในวันนั้น กัมพูชาก็จะบรรลุเป้าหมาย พวกเขาจะมีพี่ใหญ่คอยหนุนหลัง ทำให้มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จากที่เคยเป็นรองในสนามรบ อาจจะกลายเป็นฝ่ายที่เรียกร้องนั่นนี่ได้สารพัดบนโต๊ะเจรจา และบทสรุปของความขัดแย้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราอาจจะต้องยอมเสียผลประโยชน์บางอย่างไป เพื่อสันติภาพจอมปลอมที่ถูกยัดเยียดให้ ดังนั้น อนาคตของการเจรจา และชะตากรรมของชายแดนด้านนี้ จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขอะไร จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งชัยชนะของกองทัพไทย หรือจะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งการแทรกแซงของนานาชาติ นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพ ทุกแถลงการณ์ของรัฐบาล ทุกข่าวสารที่ถูกปล่อยออกมา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เดิมพันด้วยอธิปไตย และเกียรติภูมิของชาติ ปิดท้าย สงครามครั้งนี้ไม่ได้วัดกันแค่ที่ความแรงของกระสุนปืน หรือขนาดของคลังแสง แต่มันวัดกันที่กึ๋นและความนิ่งของผู้เล่น ฝ่ายหนึ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเพื่อลากคนนอกเข้ามา ส่วนเราต้องใช้ความฉลาดสุขุมเพื่อปิดเกมให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไว้ให้ดีครับ เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ มันคือการเดินหมากบนกระดานที่ร้อนเป็นไฟ และรับประกันได้เลยว่า มันจะมันกว่าที่คุณคิดอีกเยอะ
ไม่คาดฝันบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิมอีกเท่า ไม่มีใครให้คำตอบได้ในตอนนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เกียรติภูมิของกองทัพไทย และศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติ ได้ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเก็บกู้ระเบิด แต่คือการกู้ชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สนามข่าวภาคสนาม ขอเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะนำทุกเคลื่อนไหว มาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใคร อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด เพราะวินาทีต่อจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เสียงของประชาชนต้องดังกว่าเสียงของคนชั่ว เราต้องถาม ต้องขุด ต้องคุ้ย ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับกาลเวลา เราต้องทวงถามความยุติธรรมแก่ทหารหาญที่เสียสละ และเราต้องทวงถามความรับผิดชอบจากไอ้คนทรยศที่สั่งให้พวกเขาไปตาย เรื่องนี้ยังไม่จบ และเราจะไม่มีวันยอมให้มันจบ จนกว่าหน้ากากของไอ้คนสั่งจะถูกกระชากออกมา จนกว่ามันจะได้รับโทษทัณฑ์ที่มันก่อไว้ พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งเสียง อย่าปล่อยให้คนขายชาติมันมีที่ยืนในสังคมไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ เมื่อมีเรื่องเดือดๆ ที่เราต้องขยี้กันอีก สวัสดีครับ
มาตีบทเศร้า เล่าความเท็จทันที บอกว่า โอ้ย มันเป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองนู่น ตกค้างมานานแล้วจ้า ไม่ใช่ของใหม่หรอกจ้า แหม พูดยังกับเป็นของเก่ามือสองจากคลองถม คิดว่ากองทัพไทยเราโง่เหรอครับ คิดว่าเราไม่มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD ที่เก่งระดับพระกาฬเหรอครับ กองทัพไทยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือ โป๊ะแตก พลตรีวินัย สุวารี โฆษกกองทัพบกออกมายันด้วยหลักฐานแบบเคลียร์ๆ ชัดๆ เลยว่า ไอ้ที่ระเบิดน่ะ มันเป็นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ สภาพใหม่เอี่ยมอ่อง ไม่ใช่ของเก่าเก็บในกรุแน่นอน และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ เราเจอระเบิดแบบเดียวกันอีก 3 ลูก ถูกวางดักไว้ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยเป๊ะๆ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่ามีใครบางคนจงใจลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย เพื่อวางระเบิดดักฆ่าทหารของเราโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการกระทำอันเป็นปรปักษ์ คือการก่อการร้ายดีๆ นี่เอง พอหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ รัฐบาลไทยก็ไม่ทนละครับ ท่านนายกสั่งการฟ้าผ่าลงมาเลย
ยกเลิก ระงับ ไอ้ข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์น่ะ ไม่ต้องไปทำตามมันแล้ว ก็ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ เล่นสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วเราจะไปรักษาสัญญาให้โง่ทำไมล่ะครับ ถูกต้องที่สุด แดนเท่านั้นยังไม่พอครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ไฟเขียวเต็มที่ อนุมัติให้กองทัพไทย ใช้กฎการใช้กำลัง เพื่อป้องกันตนเองและปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มรูปแบบ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่าย ๆ ก็คือ ถ้ามันยิงมา ก็ยิงกลับไป ไม่ต้องรอ และนี่คือที่มาของแผนจักรพงษ์ภูวนาถพิฆาตทัพเขมร ที่ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แค่ชื่อแผนก็ขนลุกแล้วครับ กองทัพไทยผนึกกำลังสามเหล่าทัพเต็มอัตราศึก ทัพบกสั่งใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทันที ปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ใครเข้าใครออกตอนนี้โดนจับหมด มีการเสริมกำลังทหารพราน ทหารราบ หน่วยรบพิเศษเข้าไปพรึบ ป้อมปืนใหญ่ที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ถูกตั้งลำกลองหันไปทางเพื่อนบ้าน พร้อมใช้งาน 24 ชั่วโมง รั้วลวดหนามที่เคยหย่อนยานถูกขึงให้ตึงเปรี๊ยะ และเสริมด้วยรั้วไฟฟ้าแรงสูงในบางจุด ทหารไทยตอนนี้ไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนตัวเปล่าแล้วนะครับ ทุกคนควงปืนพร้อมรบ สายตาจับจ้องทุกเคลื่อนไหว บรรยากาศมันบอกชัดเจนว่า ไทยพร้อมบวก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากฝั่งไทย ว่าเราเอาจริง เราไม่ใช่หมูในโอยที่จะยอมให้ใครมาหยาม มาย่ำยีแผ่นดินเกิดได้ง่าย ๆ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างการลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน